เป็นจริงนึกออกปะมันก็จะมีคนที่โอเคสามารถเอาไปทำต่อได้มึงแบบได้ยื่นสี่โพธิ์ดำเข้ามาหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจเข้าใจอืม
ในมุมนั้นเราไม่แน่ใจว่าซีดีอาจจะรู้สึกว่าแบบเอออยู่ที่นี่หรือจะออกไปที่อื่นมันก็อาจจะเท่ากันก็ได้มั้งไม่รู้
เฮ้ยแต่น้องมันก็ยังมีป่ะ
ไปเริ่มใหม่อาจจะเท่ากันก็ได้มั้ง
ตอนนั้นเราได้คิดว่าว่าเอ๊ะเรางานน้อยหรืออะไรไม่มีไม่มีฮะ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่างานน้อยหรืออะไรเขาก็ยังให้เราได้ไปตลอดแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ แค่นี้มากกว่า รู้สึกว่าเราเราอยู่เราทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วว่ะ
โห
บอกพ่อแม่บอกบอกที่บ้านป่ะว่าซีดีจะเดินไปบอกค่ายว่า
บอกบอก
ซีดีไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
บอกบอกบอก
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
แล้วเขาว่าไงอะ
ก็บอกบอกแล้วก็บอกเองด้วยตอนนั้นอ่ะเออ
เข้าใจเข้าใจแต่พ่อแม่ว่าไง
แล้วเขาบอกว่าไงอะ
เขาก็ <laughs> ก็เหมือนเดิมเขาก็ respect เราเราก็แบบอยากจะทำอะไรก็ก็ก็ลองดูอะไรเงี้ย ใช่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรเลยแล้วก็แบบเขาก็อาจจะคอยเตือนว่าแบบคิดดีๆนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีความเชื่อเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
อืม
ว่าถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราจะทำอะไรเราก็เราก็ต้องทำอ่ะ
ทำให้